ช่วงไหนที่เตยได้ทำสามข้อนี้อย่างตั้งใจนะ ชีวิตมันจะราบรื่นแล้วก็ดีไปหมด คิดอะไรก็ได้ตามนั้น จริง สวัสดีค่ะ เตยจากช่องเผือกสีขาวนะคะ ถ้าใครเคยอ่านพระไตรปิฎกจะมีเรื่องราวของการส่งผลของบุญอย่างไวสุดๆ ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ เช่น ได้ถวายข้าวมื้อสุดท้ายแก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วอานิสงส์ก็เกิดขึ้นตอนนั้นเลย คือฝนตกลงมาเป็นรัตนชาติเลย หรือว่าหลับขึ้นมา <laughs> หรือว่าหลับแล้วตื่นขึ้นมา น้ำเป็นทองเลย สมัยปัจจุบันเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอท่านแล้ว แล้วบุญจะส่งผลไหม ยังไง ไม่ต้องเสียใจค่ะ ทุกคนเปิดมาเจอเตยแล้ว แล้วจะไม่ผิดหวังกลับไปเขินเองวันนี้ เตยมาแชร์วิธีที่ทำให้บุญส่งผลไว นอกจากปัจจัยคือผู้รับ แล้วก็ยังมีผู้ให้ เราสามารถกลายเป็นคนที่เวลาจะทำบุญอะไร บุญก็ส่งผลได้ไว ทำยังไง สามวิธีนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง เวลาทำทานต้องปลื้มในบุญ เพราะบางคนเวลาทำจะทำแบบตัดใจ เขาบอกบุญมาก็ทำทำไป ไหนๆมาวัดแล้ว เออสักหน่อยละกัน มันคนละแบบกับการทำบุญแบบปลื้มใจ คิดว่าเราทำแล้วจะได้ประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนายังไง จะได้ประโยชน์ต่อตัวเราในภายภาคหน้ายังไง ใจมันคนละแบบกัน เหมือนในสมัยพุทธกาล เวลาที่ใครอยากเป็นเอตทัคคะเรื่องใด เขาจะตั้งความปรารถนา แล้วก็ถวายทานต่อเนื่องเจ็ดวัน แล้วพระพุทธเจ้าก็จะทรงพยากรณ์ เขาเหล่านั้นจะปลื้มปิติมากค่ะ เหมือนกับว่าคำพยากรณ์เนี่ยจะส่งผลภายในวันพรุ่งนี้เลย ข้อสอง รักษาศีลให้ดีๆค่ะ ใครถือศีลห้ารักษาศีลห้า ถือศีลแปดรักษาศีลแปด บางคนบอกว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไปฆ่าใครไปโกงใคร ไม่ได้ผิดศีลซะหน่อย ใช่ เรื่องนั้นน่ะมันเป็นเรื่องใหญ่ ใครถามเขาก็รู้กันทั้งอำเภอ แต่สิ่งที่เราจะพลาดก็คือ พลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆ คิดว่าบี้มดตบยุงไม่บาป อ้าว ก็มันมาระลานเราก่อน หรือว่าทานอาหารสดๆแบบซีฟู้ดสั่งค่า แล้วก็บอกว่าก็มันเกิดมาเป็นอาหารของเรา จริงๆแล้วไม่ใช่ แม้เราจะยกเอาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองยังไง แต่มันก็คือการเบียดเบียนสัตว์ เตยเคยดูยูทูบเบอร์สายอาหารคนหนึ่ง เขาอะเอาไก่สดๆไปใส่ในรังมด เพื่อให้มดน่ะมันฉี่ใส่ จะได้รสชาติแบบความเปรี้ยว แล้วก็เอามาย่างค่ะ มดมันยังไม่ตาย แล้วแม่เขาก็บอกว่าไปฆ่าชีวิตเขาเพื่อมาต่อชีวิตเรา มันไม่ดีหรอกลูก ใช่ค่ะ แม้จะเป็นสัตว์ก็รักชีวิตเหมือนเรานะ และอีกอย่างที่เรามักจะพลาดกันก็คือศีลข้อสี่ค่ะ พูดโกหก พูดเพ้อเจ้อ ชีวิตจริงก็ใช่ หรือทางออนไลน์ก็ดี โลกออนไลน์ปัจจุบันมันไม่ใช่โลกเสมือน แต่มันคือโลกจริงๆ ถ้าเราไม่รู้แต่วิจารณ์กลายเป็นว่าเราไปใส่ร้าย คนที่โดน คนที่เสียหาย เขามีความรู้สึกก็เจ็บจริง มันเป็นกรรมของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ เวลาเตยดูข่าวเตยก็ดูแบบอ๋อ รับรู้ แต่ยังไม่คอมเมนต์ไม่วิจารณ์ดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่รู้จริง และข้อสาม นั่งสมาธิให้เยอะๆ เพราะการรักษาศีลมันควบคุมได้แค่กายกับวาจา กรรมมีสามอย่าง กาย วาจา ใจ การที่เรานั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้ใจของเราบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่คิดจะไปเบียดเบียนใคร ไม่คิดจะทำไม่ดี เพราะสิ่งที่เราจะพูดหรือว่าทำเนี่ยต้องผ่านการคิดมาก่อนทั้งนั้น ทุกวันนี้แม้จะยุ่งแค่ไหน แต่จะจัดเวลาให้นั่งสมาธิอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง หรือถ้ามีเวลาก็สองชั่วโมงยาวๆไป เพื่อให้ใจของเราเนี่ยมันผ่องใส ให้บุญเนี่ยสามารถส่งผลได้ตลอดเวลานะคะ เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าเราอยากจะให้เน็ตไว ก็ต้องมี Wi-Fi แล้วก็มือถือที่ดี Wi-Fi เปรียบเสมือนเนื้อนาบุญ และตัวเราเปรียบเสมือนมือถือ ถ้าทำสามข้อนี้ เราจะสามารถอัปเกรดเป็นรุ่นที่ดีที่สุด ไฮเทคที่สุด และรับสัญญาณก็คือบุญได้ดีที่สุดนะคะ เตยลองทำแล้วได้ผลดีก็เลยมาบอกทุกคนค่ะ ใครดูมาถึงตอนนี้ลองทวนกับตัวเองได้ไหมว่าทำได้ในข้อไหนบ้าง ส่งการบ้านได้ในคอมเมนต์ค่ะ อยากให้เพื่อนได้รับรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องเตยได้ เผือกสีขาวค่ะ ทั้งใน Facebook ก็ YouTube นะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ และตอนหน้าจะมาแล้วกับเรื่องบทสวดมนต์ที่ทุกคนรอคอยนะคะ กด follow ไว้จะได้ไม่พลาด